วดนี้ล่ะ งวดนี้ สิว่ามีศูนย์ก็สิ80 50ตัวนี้ที่จับสูตรนี่ล่ะให้
อืม
เดี๋ยวสูตรนี้นะเตี้ย
คัน
ให้เอาฟังคร่าวๆไปก่อน
ขอข่าวไว้ก่อน
คันจับให้หลายตัวที่ว่าหลายตัวเนาะ
แม่นี่จับให้สองหางเท่านั้นล่ะ
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบนมัสการครับอาจารย์
กราบนมัสการครับ
เจริญสุขเจริญพร
ครับผมเป็นยังไงเนาะงวดที่ผ่านมาหาขึ้น
สุยสุยสุย
มิดอิง หาขึ้นมิดจริงๆแต่อาจารย์งวดมาหันนะ
มิดได้แล้ว มันไปโตนน้ำกระเทียดดิ มันขึ้นมา
<laughs>
มันไปโตนน้ำกระเทียดมันบ่ทันขึ้นมา
ตัวน้ำมันกระแทกบ่ขึ้นมาแล้วบ่
แม่น
โอ้ตัวนั้นบ่ขึ้นมาเนาะหานี่ก็ได้
แม่น
มิดจริงๆแน่นอนอาจารย์
มิดเลย
มิดเลยมิดเลยสายวิ่งตีเหลือโตนขึ้น
มิด ครับ
ธรรมดาละอาจารย์คัน ถึก ถึกทุกงวดหลายอาจารย์สิอยู่บ่ได้
แม่นคือว่านั่นล่ะ
สิอยู่ยาก
เดี๋ยวสิพาแมวย้ายไปอยู่วัดใดอีกเลย ไปอยู่
<laughs> เดี๋ยวสิได้ย้ายวัดอีก
วัดป่าใดอีกเนาะแม่นบ่หมอแม่ม
ครับ นี่น้องมอมแมมบ่เนี่ย ว่าอิหยังอยู่คอคนนั้น
น้องมอมแมม
ฮะ เพิ่นออกลูกแล้วบ่น่ะเพิ่นคลอดลูกแล้วบ่
ออกลูกแล้วออกเมื่อคืนนี้ได้ห้าตัว
ออกลูกแล้ว อืม
เอา
น้องหมอแม่ม
แม่นหยังอยู่คอน่ะ
ตัวดีแล้วตัวดีตัว
<laughs> เดี๋ยว
<laughs> ตัวดี
ดี
ได้ด้านนั้นไปแล้ว
เออ
เพิ่นบ่อยากอยู่แล้วเพิ่นสิไปหาลูกเพิ่น
เอาตัวดีมาส่งติ
ไปหาลูก
โอ้
อ๋อ
ออกลูกห้าตัวตัวเมื่อคืนนี่ บอกว่าเอาน้องไว้ให้เด้อว่าบอกมัน
อืม
อืม
ไปขึ้นไปสันเช้ามื้อเช้านี่กลับลงมาออกน้องให้ยังว่าวางไว้ให้ปกติมันสิกินเดะเนาะ
ครับ
แมวนี่สิบ่ให้เจ้าของง่ายๆเดะ
ปกติสิบ่เหลือแล้ว
มันเอาไว้ยังว่าคันสิให้ โชคให้ลาภให้ หลวงพ่อ คือเว้าง่ายๆบอกเลขโยมให้มันถูกเด้องวดนี้
อืม
<laughs> งวดสิมา
เพิ่นออกลูกจากตัวแล้วครับ
ออกห้าตัว
ออกห้าตัว
อืม
งวดนี้มีห้าคือเก่าล่ะ
เอา ได้ลูกแมวเพิ่นเอาไว้ให้ลูกหนึงบ่
เออเอาไว้ให้ลกหนึ่ง
อืม
ก็สิบ่หาหนึ่งบ่
แน่
หาลูกลกหนึ่งมันออกลูกหมดแล้วเด้ออกสู่ตัวแล้วออกครบห้าตัวแล้วบัดนี้
อืม
<laughs> อืม
มันบ่ออกน้องเที่ยหลังบัดนี้
ครับ
เออ น้องบักอย่างใหญ่เด้
ครับ เอาว่าบางหันคือเห็นว่าอาจารย์
อย่างใหญ่เลย
ถือฮอดสามตัวตรงพุ่น
ก็ถูกแล้วบ่
867อ่ะ บ่ได้ออกคลิป
ออกคลิป
นั่นว่าตัวถือแล้วบ่ออก
ถูกลอตเตอรี่ก็ผิดตัวหน้า
ว่าตัวออกแล้วบ่ถือ
ผิดตัวหน้าเนาะเกือบสิถูกรางวัลที่หนึ่งตัวเกือบสิได้สร้างโบสถ์แล้ว
ถือ
อ๋อ
แต่บ่ได้เงิน
ถูกบ่ได้เงิน
เอามาทางพี่
ก็
ได้
แตงไทย
67 867ได้มาจากไหนล่ะครับ
867 ตรงๆเลยแหล้วซื้อลอตเตอรี่4ใบ867น่ะ
ไปเลย อ๋อ
4ใบถูกอยู่ ถูกบ่ได้เงินแต่ว่าก็ดีอยู่ดอกญาติโยมเพิ่นมาเอามื้อ
ถึงบ่ได้เงิน มื้อสุดท้าย
นั่นล่ะสุดท้ายก็ให้เพิ่นไปถูกอยู่ให้67ตัวเดียวเลยแหล้ว
อืม
มื้อสุดท้าย
ครับ
67ไปเลย เพิ่นก็ ได้ยินว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิมาต่อเพิงให้อยู่ตัวเพิ่นถูกเลข67สิมาต่อเติมกุฏิให้ว่าซั่น
ครับ
อนุโมทนาบุญนำญาติโยมดอกผู้เพิ่นดวงดี ให้ไปเลขหางเดียวเนาะ67มันก็ถูกแล้ว <laughs> บ่ได้กลับยากเลยซื้อล่างบน
ครับ งวดสิมานี่คำนวณเรียบร้อยแล้ว
คำนวณแล้วพู้นล่ะอาญาอยู่พู้น
โอ้คำนวณแล้ว
แต่ว่าหั้นมีหาคือเก่าเด้บัดนี้
ฮะ
หาคือเก่าวะ
หาคือเก่า
หาคือเก่า
<laughs> หาคือเก่า
เอาหา หาบ่เข็ดบ่หลาบแล้วนี่
มันสิ บ่มันได้หาเด้จักสิเฮ็ดจั่งใด หาบ่ถิ้ม
หาบ่ถิ่มถิ่มบ่ได้
นั่นอีกามาห้องว่าหั่น
เมื่ออีกามา
ฮะ
ห้าห้าว่า
ฮ้องห้าห้าเลย
<laughs> บินจากไปว่าน่ะ
อีกาบอกอีกาห้อง
แม่นอีหลี
เออ
ฮ่าๆติ
ห้าห้าเลยล่ะเห็นบ่อีกาก็ยังมาทักแล้ว
พอแต่ว่าหาห้าห้าว่าซั่นว่า
แมวก็ออกลูกอีกห้าตัวบัดนี้
อ้าว
เอา
เอ้า
บ่มาก็ลองเบิ่งเนาะมื้อนี้
บ่มามึงลองเบิ่งหางวดนี่
อย่าให้ตัวน้ำกระแทกคือเก่าเด้อ
ลองเบิ่งกันแล้ว อย่าให้โตนน้ำกระแทกอย่า
ตัวนั้นบ่ขึ้นมาเนาะ
โตนเราบ่ขึ้นเลย
ตนแท้ๆก็สิงมหา
เออ
<laughs> งมหางมเอาได้ก็บ่ขึ้นมาเลยหาว่างั้นโอ้ย โอ้ยอาจารย์ใดก็ให้แต่หาเพิ่นเนาะพ่อใหญ่ไหวเป็นไดล่ะเราได้แก้ผ้าบ่ล่ะว่าบ่ได้ไปเบิ่ง
บ่ทันได้ถามเราอยู่นี่บ่ทันได้เข้าไปหาเราอยู่
ท่านได้ไปถามข่าวอยู่
อืมๆ
เราก็มั่นใจเนาะเพราะว่าเรา
โอ้ยมั่นใจเนาะ
ผู้ใดก็หาผู้ใดก็หานั่น
คำนวณออกมา
มันต่ำกันหมดเนาะ
แหละว่า คันออกมานี่หาน้ำก้นกันอีกแล้วเนาะ
สูตรคำนวณ
หา สูตรคำนวณเนาะ
ครับ
แม่น งวดนี้ก็ว่าได้หาคือเก่านั่นแหล้ว
วันนี้อาจารย์ก็สิให้หาบ่ครับนี่
ให้หาคือเก่างวดนี้ให้
ให้หาคือเก่า
เอ้าพี่น้องเอ้ย
วิ่งหาคือเก่า
หาคือเก่าแล้วว่า
หาคือเก่า คิดว่า
โอ้มานอนเข้ากล้องเลยว่ะ
งวดนี้หาเข้ากล้องเลยเด้อเห็นบ่ล่ะ
เห็นอยากเข้ากล้องเอา
โอ้เอา
นี่น้องแตงไทยบ่เนี่ย
อันนี้แตงไทยนี่
อันนี้แตงไทยอันนั้นมอมแมมออกเมื่อคืนนี่
อันนี้บ่ทันได้ออก
หาตัว อันนี้กำลังสิออกนี่
ใกล้แล้วใกล้มือแล้ว
ใกล้มื้อสิออกบ่เกินมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ดอก
เพิ่นอยากเข้ากล้อง
ออก อีแตงไทย
ใส่ละหาอยู่ใส่ละหา
เส
หาอยู่ใส่ละหา
นี่
หาคือเก่า
หาคือเก่า
เขียนแล้ว
หาคือเก่าหาคือเก่า
เอา เด้อหาคือเก่า ห้าคือเก่า
อาจารย์กว้าง1
เอา
กันยา 67วิ่ง5
อีกาก็ฮ้องบอก 55เนาะว่างั้นแมวก็ห้าโตมันเป็นหยังสิบ่มางวดนี้
อีกาเฮา คำนวณก็ได้หา
คำนวณก็ได้หา
ให้ได้วิ่งก่อนบ่ครับงวดนี้
ให้ ก็เอาแต่เอาวิ่งไปก่อน
ให้วิ่งมาก่อนบ่
จังมาเอาคลิปหลังจะสิจับคู่ให้ดอก
ครับ
ให้พิจารณาดีๆก่อน มันสิหาหยัง
ที่หาอย่างเนาะ
แต่ว่าก็มัก50คือเก่านั่นล่ะ
เตี้ย
มากาศูนย์คือเก่าเอาเป็นในๆมาแล้ว
50คือเก่า
เตี้ย
มัก50คือเก่างวดนี้
ครับ
แต่อาจารย์ที่พิจารณาคักๆก่อนว่าติ
มันต้อง มันสิลอยออกนะแม่นบ่มันดังหลายมันสิมาออกงวดหลังนี่นะ
ครับ อ้าว
ครับ
มาออกมันก็คำนวณในสูตรมันก็ได้หามื้อเนาะ
อืม
สิไปเปลี่ยนตัวอื่นก็บ่
บ่สับขาหลอกบ่อาจารย์
สิไปเปลี่ยนตัวอื่น
เมื่ออาจารย์
นั่นล่ะ
ก็บ่ได้
สับขาหลอกบ่ครับ
สับขาหลอกเฮาแหล้ว
สับขาหลอก
จับขาหรอก
แม่น นี่นะงวด
ให้หาแล้วใกล้ๆมื้อจะมาให้ตัวใหม่บ่สับขาหลอกกันเปียง
นี้หก สับขาหลอกเนาะ
อืม
คือ67ว่างั้นเนาะให้67โค้งสุดท้าย
จักแล้วจักสิเป็นตัวใดแล้วเนาะ
ของบ่มีหางวดว่างั้นเข้า28ตรงๆเลยนี่
อาจารย์บ่ได้จับให้
28 บ่จับงวดนี้เด้อ งวดนี้ สิว่ามี0ก็สิ80 50ตัวนี้สิจับสูตรนี่ล่ะให้
สูตรนี้นะเตี้ย
ให้เอาฟังคร่าวๆไปก่อน
เอาข้าวไว้ก่อน
คันจับให้หลายตัวที่ว่าหลายตัวเนาะ
แม่นี่จับให้สองหางเท่านั้นล่ะ80กับ50เท่านั้นล่ะ
มื้อนั้นเอาไปเบิดสุดตัวเลยเนาะทั้งบนทั้งล่างเอาให้ครบไปเลย
แม่น แม่น เอาครบเลย
เอาครบเลย
ครับ
ทั้งบนทั้งล่างเลย
แต่มื้อนี้เอา
ทั้
วิ่งไว้ก่อน
งสามตัวทั้งสองตัวเนาะเอาให้เบิดเลยมื้อนั้น
มาอีก
มื้อใดครับอาจารย์ก็ว่ามื้อใดมื้อนี้วันที่20
มื้อนี้วันที่20
20เอาอีก20 25 25เนาะ25 มื้อมันจั่งใด
25
อีก4-5มื้อเนาะ
4-5มื้อตั่ว
ครับ
ทันอยู่ดอกเพิ่นก็สิได้เบิ่งคลิปอยู่ ก็ชวนมา
คันเอาไว้หลายก็ลืมอีกเนาะ
แม่น
พี่น้องก็สิลืมอีก
ลืม
ถ้าเอา
บ่ว่าข้อสำคัญมันว่ามันปล่อยเรียกอาจารย์ปล่อยไปแล้วมีแต่อั้นก็อั้น มันซื้อยากโยมว่า มันต่ำกันหลาย เพิ่นก็บอกว่าปล่อยช้าๆเด้ออาจารย์อย่าลงเร็วหลายว่าซั่น
ถ้าปล่อยช้าหลายก็ว่าลอกอีก
แม่น แต่ว่าเอา ที่แน่ๆก็วันที่
เอา 25เนาะพอดี
25 25แล้วมาเอา25มาเอาแล้วก็ค่อยมาเอา คันมันก็มาเอาคืออัน67สุดท้ายนั่นโค้งสุดท้ายตัวเดียวเลย
โค้งสุดท้ายเนาะ
ข้าง งวดไอ้มือมันออกตอนเช้าเลย
ยามมื้อเช้าก็มาเอาก็ให้67ไป ถูกจ้อยนั่นตั่ว เพราะว่าอาตมาซื้อลอตเตอรี่ไว้กูสิให้ตัวใดดีน้อบัดนี้เนาะว่า ก็ เอามันเลขพ.ศ.นี่ล่ะว่า67นี่ล่ะให้ไป67
ถือจ้อยผู้คนมา
ถูกจ้อยแม่นผู้เพิ่นมามันผู้เพิ่นโชคนะ
ครับ
บ่พอได้ก็ได้
โอ้อันยังนำเงินนะ
อันนี้ก็ไทเกอร์มาเข้ากล้อง
น้องไทเกอร์
โอ้ไทเกอร์
เร็ว
โอ้ไทเกอร์
นี่ไทเกอร์
น้องไทเกอร์
เนาะ
ว่าล่ะ
น้องไทเกอร์
ตัวนี้งาม
บริษัทแมวเด้นี่
แตกยาบๆเด้อาจารย์
แตกยามๆออกอีกห้า
ผู้ใดเอามาให้แต่ วัดเลี้ยงเนาะ
ให้ตะวัดเลี้ยง
แมวก็ได้
คือเลี้ยงหลายแท้ตัวนี้งามเด้นี่ตัวนี้งาม
วัดก็ต้องเลี้ยงไว้แล้วเนาะ
งาม
ตัวนี้งาม
ตัวนี้บักไทเกอร์
ไทเกอร์ตัวผู้ตัวนี้
ตัวผู้ไทเกอร์
ผู้ใดมีแมวก็
มัก
บ่อยากเลี้ยงก็เอามาไว้วัดเพิ่นว่า
ผู้ใดอยากได้แมวมาเอากับอาจารย์เด้อมีแต่ตัวงาม
นั่น
หลายโพดเด้
ได้ยินว่า FC
ออกใหม่ๆอยู่
หลายโพดเด้
ออกใหม่ๆหาโต
ห้าตัว เอาไป
นั่นมาอีกแล้ว
ให้หาโตเลย
เอาหาไว้ก่อนเด้อพี่น้อง
แต่ว่าโยมแม่ทั้ง อีหยังทั้งสารคามเพิ่นสิมาเอาอยู่เพิ่นว่าเอาไว้ให้เด้อว่าซั่น
เอาแล้ว
FC นะ ก็สิมาเอาอยู่ว่าซั่นเอาไว้ให้แหน่เด้อแมวสิเอาสามสี
เดี๋ยวอันนี้เพิ่นสิออกอีกอยู่นี่
นี่นั่นล่ะอีแตงไทยนี่มันงามเด้
แตงไทย
มันงามแตงไทยสาวแตงไทย
บ่ต่ำกว่าหาอีกคือเก่าเบิ่งท้องแล้วนี่
<laughs> บ่ต่ำกว่าห้า <laughs> ห้าแล้ว
เอา
ว่ามันสิมาคือเก่าล่ะเลข
ว่าหยัง
อาจารย์เบิ่งอีกจักเที่ยนะครับ สุดท้าย
สุดท้าย
มาครับ ให้พี่น้องเบิ่งคักๆครับ
เอามันคักๆมึงให้ FC เบิ่งคักๆสายวิ่ง
เอาหาไปก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยว
เอาหาไว้ก่อน
จั่งใดก็ค่อย เอาเต็มๆอีกเที่ยหนึ่งเนาะ
ก่อน ให้พิจารณาดีๆก่อน
สามตัวสองตัว วันที่25อาจารย์นัดวันที่25 เนาะครับ
เดี๋ยววันที่25มาเอา
ครับอ่ะอันนี้ห้าตัวเดียววิ่งบนล่าง มีตัวอื่นก็ลองไปจับคู่เบิ่งก่อน
แมวก็ออก
ก็ได้เนาะ
มันมื้อ เช้านี่เนาะแมวออกวันที่20มันสิบ่20บ่
เอา
520 250
520ติเอาอาจารย์
มันเคยออกได้อีแตงไทยมันออกวันที่17เนาะ
ครับ
อีแตงไทยออกลูกวันที่17เลขออก17เลยเด้
ครับ
เลขออก17เลยตัวนี้มันออกวันที่20นี่
ครับ
มันก็สิบ่20บ่
ครับ
แต่อาตมาก็มักอยู่เด้
ครับ
50 20
เดี๋ยวจังไดอาจารย์จับคู่คำนวณให้มัน
เอาให้มัน
แน่นอนก่อนเนาะค่อยมาเอาอีกเทื่อหนึ่ง
แน่นอนจังมาเอา จังมาเอาบ่ยากดอก วันที่25จังมาเอา
ครับ วันที่นัดก็ยังมีหาอยู่
เออ
เช้าหา
25เลยก็ยังมี 25 อ้าว
<laughs> อาจารย์พอแล้วครับ ครับ
ตามนี้ละ
ครับผมอ่ะนะครับผมกรารนมัสการครับ
กราบนมัสการครับ
เจริญสุขเจริญพร